สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็โอ้ก่อนอื่นขอบคุณมากเลยครูไอมาใช้บริการ Orca Oktavia นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็หลังจากให้บริการแล้ว หลังจากมาลองใช้บริการแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับกับ Orca Oktavia สำหรับทริปประมาณสัก2 วัน 2 คืนเต็ม
ก็จริงๆสำหรับ freedive การ liveaboard มันก็ยังใหม่มากๆสำหรับในวงการเนาะเราก็เลือกใช้ Orca Oktavia เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเรืออยู่สบาย ทุกคนสายชิลเราจะไม่เร่งรีบ เราจะใช้ เวลาอยู่บนเรือซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราเลือกการอยู่บนเรือเป็นหลัก ก็รู้สึกว่าเรือนี้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการ
ๆอ๋อโอเค
ที่นอนสบาย อาหารดี มีเกมให้เล่น มีเครื่องดื่มพร้อมทุกอย่าง
โอเคครับคราวนี้ถ้าพูดถึง คอนเซปต์ที่ครูไอพูดไปเมื่อกี้นี้เรื่อง ที่นอนสบายอาหารดีเนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของเราคือลักษณะคือกินหรูอยู่สบายได้รูปสวย ก็อยากให้พูดถึงอาหารนิดนึงลองเจาะเรื่องอาหารคือคำว่าอาหารดีนี่เป็นไงบ้าง
จริงๆเนี่ยอาหารอ่ะเราแบบ คือจะเห็น freedive แบบว่าเฮ้ยแบบกินน้อยพอกินเยอะไม่ได้ไม่จริงนะคะ <laughs> กินแหลกเหมือนกันฉะนั้นอาหารก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกเราเพราะว่าเราจะกินทุก
<laughs> อันนี้ยืนยัน
dive และ ทุกทุก dive ที่ขึ้นมาโดยเฉพาะของหวานก็ห้ามขาดซึ่งเรือนี้ตอบโจทย์ดีมากนะคะอาหารอร่อยแล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือมี fine dining หนึ่งมื้อให้เราคือคอร์ส5จานเนี่ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าไม่น้อยค่ะอิ่ม
โอเค
<laughs> แล้วก็สวยด้วยอร่อยด้วย
โอเคสุดท้ายเอ่มพูดถึงห้องพักนิดนึงได้ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างกั้บห้องพักที่เราพยายามดีไซน์ออกมาให้รวมไปถึงการที่เราบริการให้มีห้องน้ำในตัวอะไรต่างๆด้วย
ได จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีมากเนาะเพราะว่าแบบเรือที่มีห้องน้ำในตัวก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งต่อแถวกันเข้าใช้ห้องน้ำก็จะสามารถ อยากอาบตอนไหนก็อาบอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนเตียงเนี่ยก็คือว่า นุ่มเลยนุ่มแบบดูดวิญญาณก็คือไม่อยากตื่นสาย <laughs> ตลอดเวลา
โอ เค ควาย skip dive ประจำ โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับ สวัสดีครับครูต้องครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ โอกาสที่ครูต้องได้มาเยี่ยมเยือน Orca Oktavia แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ไม่เคยให้บริการสำหรับทริปที่เป็น free diving มาก่อนเลย
ครับ
จุดหนึ่งเลยเราเน้นเรื่องการบริการมากๆ แต่ว่าก็อยากให้ ครูต้องคอมเมนต์ตรงๆเลยว่าการให้บริการสำหรับทริปนี้เกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำเนี่ยสำหรับ free diving เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ เรา Mid Freediving Community รอบนี้มาในฐานะของการทำเป็น Freediving Liveaboard นะครับถึงทีนี้ เราก็ด้วยความที่ขึ้นเรือครั้งแรกเราก็ ค่อนข้างเขาเรียกอะไรนะตระหนักถึงการจัดการในเรื่องของการดำน้ำในแนวทางของ Freediving ซึ่ง พอมาสัมผัสจริงๆใน2วันที่ผ่านมาเรารู้สึกว่า ทุกอย่างค่อนข้างจะโปรมากๆในเรื่องการจัดการทั้งการบีฟตารางในเรื่องของ dive site เองด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือ freedive มันเป็นกีฬาซึ่ง เรือโดยทั่วๆไปเป็นเรือสกูบ้าอาจจะไม่เข้าใจในตรงนี้ว่าเอ๊ะพวก freedive เขาทำอะไรกันหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ครับไม่เข้าใจ
พอเรามาสัมผัสปุ๊บ ทุกอย่างมันปลอดภัย
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นครูอยู่แล้วเราจะมองเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเรามองว่ามันโอเคมากๆในเรื่องของ พี่ๆ staff หรือว่าการจัดการในเรื่องของความปลอดภัยเรารู้สึกว่าอุ่นใจมากเวลาดำน้ำในแต่ละ dive site เนี่ย มันดีมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยครับคราวนี้ อยากให้ พูดถึงสิ่งที่ชอบที่สุดที่มาเรือลำนี้แล้วแบบว่า สิ่งที่ชอบ สักเรื่องหนึ่ง
ชอบที่สุดเหรอครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับการดำน้ำนี่ผมชอบห้องซาลูนมากที่สุดแล้วครับ
อ๋อโอเค
<laughs> ห้องซาลูนเป็นอะไรที่สบายมากครับคือในเรื่องของการมุมพักผ่อนหรือว่า
การนั่ง โอเค
เขาเรียกอะไรนะพวกทีวีเรื่องการแบบ entertain ทุกสิ่งอย่างครับ
คุณต้องก็ได้เล่นไพ่ด้วย
ก็มีบ้างครับเป็นกิจกรรมสันทนาการเล็กน้อยครับชอบมาก
ได้ครับอ่ะ อยากให้พูดสิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงพูดถึงเรื่องที่ชอบแล้วเฮ้ยเรื่องนี้ปรับปรุงหน่อยก็ดีนะอะไรอย่างนี้
โหยากแล้วอะ คือเรา
นี่ผมดีใจมากเลยเนี่ยไม่ต้องมีปรับปรุง
ไม่ จริงเหรอ
เกินไป
ก็ อาจจะในเรื่องของการบริการนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนรู้ พี่ๆ staff ทุกคนคือบริการ ดีเกินไปเรารู้สึกว่า <laughs>
เกินไป
เรารู้สึกว่าโห สบายอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยเออไม่ไม่ไม่แซวเล่นแซวเล่นครับ ในเรื่องของการปรับปรุงผมยังไม่มีข้อคิดเห็นด้านนี้ผมว่าเออทุกอย่างมัน perfect มันโอเคมากๆครับเราค่อนข้างจะแบบประทับใจมาก
ขอบคุณครูต้องมากครับ
ขอบคุณครับ
แหมผมชอบสวัสดีครับคุณบูม
สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัส่ดีครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณบูมแล้วก็มิตรไดวิ่งมากๆเลยที่มาเที่ยวเรือ Orca Oktavia liveaboard นะครับคราวนี้ อยากให้พูดถึงความรู้สึกนิดนึงหลังจากมาใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่ได้มีโอกาสมาใช้บริการของเรือ Orca ตลอด 2 วันที่ผ่านมาที่เกาะราชานะคะ ก็รู้สึกประทับใจทั้งเรื่องของ Product ที่ทางเรือมีก็คือไม่ว่าจะเป็นFacility ต่างๆ ห้องพัก หรือรวมถึงบริการของพนักงานเองอะค่ะก็ค่อนข้างดีมากๆ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเคยไปอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างก็คือก็เข้าใจนะคะว่าเรืออาจจะไม่เคยทำที่เป็นทริป Live Aboard สำหรับ freediver โดยเฉพาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางทีมงานเองก็ adapt กับสิ่งที่เราต้องการได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่นเรื่องระยะเวลาของการดำในแต่ละ dive มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนสกูบ้าอะไรเงี้ยค่ะ ทางเรือก็ปรับให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของ freediver อย่างแท้จริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อยากให้พูดถึง อันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อยากให้พูดถึง Public Area ที่เรามีให้ใช้งาน สำหรับ
อืม
เรือ Orca Oktavia นิดนึงว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ มีความประทับใจตรงส่วนไหนบ้าง
ถ้าพูดถึง Public Area ห้องซาลูนอย่างที่ครูต้องพูดไปแล้ว
โอเค
มันก็แบบไม่มีอะไรจะติ มีทั้งปลั๊กที่มีอยู่ทุกจุดที่คนจะไม่ต้องแย่งกันอย่างถ้าเรืออื่นๆ ก็อาจจะมีแค่จุดเดียวที่ทุกคนจะต้องเอาโทรศัพท์ไปฝาก แต่ตรงนี้อะค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นห้องซาลูนหรือว่าสถานที่ที่เราเอาไว้กินข้าว หรือว่าแม้แต่ห้องนอนเองก็จะมีจุดแบบมีจุด ที่สามารถชาร์จแบตหรือชาร์จอะไรก็แล้วแต่ได้
ครับ
ทุกจุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของเมื่อกี้อะไรนะคะ
เกี่ยวกับ Public Area ที่แบบว่าชอบตรงส่วนไหน
Public อ๋อโอเค
เมื่อกี้บอกแล้วห้องซาลูนแล้ว อยากจะมีคอมเมนต์หรือว่าตรงไหนเพิ่มเติม
อ๋อ โอเคค่ะ อย่างตรง sun deck เองก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง แบบว่ามีประโยชน์มากจริงๆแล้วด้วยความที่หนึ่งมันกว้างด้วย แล้วก็สองก็คือมีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถที่จะแบบโอเคอย่างจัด
ครับ
โยคะเล็กๆอะไรอย่างนี้ในตอนเช้า
อ๋ อคุณบูม คุณบูม ต้องบอกผู้ชมว่าคุณบูมขึ้นมาเป็นครูสอนโยคะตอนเช้าด้วย
ใช่ ถึงแม้ว่าจะมีนักเรียนไม่มากเพราะว่าตื่นไม่ไหวอาจจะเตียงดูดอะไรเงี้ยค่ะก็ ถือว่าแบบว่ามีพื้นที่ที่สามารถจะให้แบบคนที่เขาอาจจะแบบอยากมีช่วงเวลาอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้รู้สึกแออัดเลยเพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้างในแต่ละจุดอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคได้ครับถ้างั้นขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณพลอยสวัสดีครับคุณหมอโดนัทและคุณหมอแก๊ปสวัสดีครับก็จริงๆก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเที่ยวเรือ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
Orca Oktavia กับทริปครูไอ freediving รอบนี้นะครับก็จริงๆแล้วอยากถามความรู้สึกนิดนึงว่ามาใช้บริการแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างเอาทีละท่านก็ได้ครับสั้น
ผมก่อนครับก็ประทับใจแบบหลายๆเรื่องอะครับก็คือก็เคยไป liveaboard อย่างนี้แบบ หลายทริปนะครับแต่ว่าก็ เหมือนแบบเรือที่นี่แบบเหมือนแบบเขาให้รายละเอียดกับห้องนอนเยอะอะไรเงี้ยครับ
ๆครับ
แต่ก่อนก็คือจะแบบว่า ไปก็นอนแบบอ่ะห้องน้ำรวมบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบอันนี้คือเหมือนมีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับแล้วก็ รู้สึกห้องกว้างเหมือนโรงแรมเลย
ครับ
คือแบบปกติจะนอนคือปกติอาจจะไม่ชอบนอนที่แคบๆอันเนี้ยคือจะหนีไปนอนซาลูนตลอดแต่นี่คือแบบห้องมันกว้างคือแบบนอนเตียงตัวเองก็คือแบบ
ครับ แสดงว่าคุณหมอก็ยังหนีมานอนซาลูนเหมือนเดิมเปล่า
เปล่าอันนี้คือนอนคือแบบ ส่วนใหญ่จะนอนซาลูนแต่นี่คือแบบเออก็นอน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 ห้องตัวเองเงี้ยครับเพราะว่ามันก็แบบ
ครับ
คือกว้างกว้างมากเตียงก็คือแบบเหมือนดูดวิญญาณไปเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้คือชอบชอบชอบเรื่องแบบห้องมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการบริการครับก็คือเหมือนแบบ
ครับ
พนักงานอะไรเงี้ยจะคอยถามตลอดว่าอยากได้อะไรไหมเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้อีกไหมเหลืออะไรที่อะไรยังไม่ได้กินอันนี้อีกไหมอะไรเงี้ยครับเขาจะถามถามไถ่ตลอดเนี่ยฮะเนี่ยประทับใจมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับให้ทางคุณพลอยก่อนเดี๋ยวค่อยขออนุญาตให้หมอ
ครับ
เนี่ยค่ะก็ของพลอยนะคะของพลอยเป็น
รบกวน
liveaboard สำหรับ freedive ครั้งแรกค่ะก็จริงๆก็ประทับใจมากเพราะว่าถ้าเทียบกับเรืออื่นๆเราไม่เทียบกับเรือใหญ่เราเทียบกับเรือสายเดียวกันเราถือว่าบริการของเรือลำนี้ค่ะดีกว่าแล้วก็อาหารอร่อยมากห้องพักดีมากค่ะก็คือทุกอย่างแบบดีแล้วก็ดีใจที่มีเรือใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้มีตัวเลือกใหม่ๆในการมาเที่ยวเยอะขึ้นค่ะ
ผมชอบตรงนี้
ค่ะ
ได้ครับ รบกวนคุณหมอแก๊ปนิดนึงครับ
ครับผม ส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ freediving ครั้งแรก แล้วก็เป็นประสบการณ์ living aboard ครั้งแรกด้วยนะครับ
อ๋อครั้งแรก
ก็คือไม่เคยเลย แต่ว่าในครอบครัวพี่น้องผมก็เป็น scuba diver กันก็ live aboard กันบ่อย แต่ว่าก็ได้เล่าประสบการณ์ได้ถ่ายรูปอะไรเขาดู ได้ประสบการณ์จากเพื่อนที่มาบอกว่าเนี่ยดีสุดแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออก็ดีจริงว่ะอยากมาใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือรู้สึกว่าเป็นการ set standard ตัวเองที่แบบสูงไปไหม ถ้าเกิดไปเจอเรือลำอื่นแล้วแบบจะโอเคไหมจะมีความสุขแบบนี้ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เออว่ะครั้งหน้าหรือต้องมาแค่ Orca Oktavia ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือทำให้ ถือว่าเป็นการ set standard ตัวเองที่ดูจะสูงไปหน่อยนึง <laughs> สำหรับครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกครับ
ขอบคุณครับคราวนี้ถ้ามองในมุมอยากจะให้พูดถึงเรื่อง เรื่องที่ชอบที่สุดบนเรือลำนี้มาอย่างละหนึ่งอย่างของแต่ละท่าน รบกวนคุณพลอยก่อนหนึ่งอย่างเลย อย่างเดียวเท่านั้น
อย่างเดียวเท่านั้นโหยากจัง ถ้าชอบที่สุดในเรือลำนี้อะค่ะ ก็ ชอบการบริการที่ พี่ๆ staff ทุกคนนะคะเอาใจใส่เราดูแลเราทั้งแบบทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องอาหารเรื่องแบบห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลเป็นอย่างดีอันนี้ที่ชอบมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับคุณออกเลยนะครับสักหนึ่งอย่าง
ชอบ เครื่องผลิตน้ำแข็งครับ
โอเคดี
ก็คือไม่เคยเห็นแบบเรือไหนมีเครื่องผลิตน้ำแข็งในเรือ
ครับ
แล้วแบบคือแบบชอบกินเครื่องดื่มชอบกินน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มดื่มเครื่องดื่ม
ครับโอเค
เครื่องดื่มดูกัน
เป็นเรื่องที่เรารู้กันครับ
เขารู้สึกประทับใจมากแล้วแบบเออมีเติมเรื่อยๆเพราะว่ามันผลิตได้เองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ประทับใจมากครับ
ขอบคุณครับคุณหนอแก้วครับสักเรื่องเดียวขอเรื่องเดียวเลย
ครับ
ก็ คงจะอาหารแหละครับก็คืออาหารดีมากซึ่งแบบ การ freediving อ่ะบางครั้งแบบกินอิ่มเกินไปมันก็ไม่ไหวอ่ะมันแบบ แล้วแต่พอดี option อาหารมันแบบอยากกินอ่ะมันแบบหยุดกินไม่ได้อ่ะ <laughs> มันต้องแบบเลือกให้ได้อะครับคือถือว่าแบบดีมากบริการดีมากทุกมื้อสามมื้อนี่ก็คือเป็นแบบ เหมือนโรงแรมเลยอะครับได้เลยคือ
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทั้ง3ท่านทิ้งท้ายนิดนึงจริงๆอยากให้พูดถึงคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องไหนหรืออยากจะฝากอะไรกับ Orca Oktavia ยินดีนะครับ
อ๋อถ้าเป็นคอมเมนต์นะครับก็อาจจะ แอร์เย็นเกินไปหน่อย รู้สึกว่าซาลูนแบบแอร์เย็นขนาดปรับลงแล้วก็ยังแบบเย็นอยู่อะไรเงี้ยครับคืออาจจะแบบเออเป็น เลือกแอร์แบบฉ่ำอะไรเงี้ย แบบเป็นคนขี้หนาวอะครับ
โอเคโอเคก็ดูแลเรื่องอุณหภูมิในห้องซาลูนนิดนึงได้ครับ
ก็อย่างพลอยอะค่ะพลอยจะมีคอมเมนต์แบบจุดเล็กๆนิดนึงอะค่ะตรงของห้องพัก
ครับ ครับ
ตรงในส่วนของประตูที่เป็นที่ล็อกอะค่ะ
โอเค
บางทีมันล็อกยากไปนิดนึงใช่ค่ะถ้าเกิดว่าปรับที่ล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสบายกับทุกๆคนมากกว่านี้เพราะว่าบางทีเราใช้แรงเยอะมากในการแบบคล้องมันลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ล็อกยากโอเค ดี ยินดีครับขอบคุณครับ
ของผม มี นิดหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าโทษเรือหรือโทษทะเลก็คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองเมาเรือครั้งแรกเพราะว่า <laughs> ในมันจะมีวันแรกที่คลื่นค่อนข้างแรงหน่อยนึงแล้วเรือก็จะโคลงเคงเยอะหน่อยตอนนั้นก็คือแทบจะออกมาแล้วตอนนั้น
อ๋อ ครับ
<laughs> ไม่ไหวแต่ก็คือไม่เคยมีประสบการณ์เมาเรือมาก่อนเป็นครั้งแรกเลยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่ liveaboard ด้วยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะทะเลหรือเป็นเพราะเรือครับ <laughs>
ครับครับได้ครับก็ยินดีครับเดี๋ยวยังไงเรือก็พร้อมจะเอาปรับปรุงให้ได้มากที่สุดเพราะเดี๋ยว
ครับ คือก็เป็นลูกค้ามิตรบ่อยอะ
อ๋อ
บ่อยแบบบ่อยไม่ไหว
บ่อยไม่ไหว
ก็เลยชินกับสไตล์ที่เขาจัดอะไรเงี้ยครับคือประทับใจตรงที่เขาแบบมีการสอนพวกแบบ
โอเค
marine life สอนดูสัตว์ทะเลอะไรเงี้ย
อ๋อ ผมเห็นมีสอน marine life ใครตอบพุงตอบผิดขึ้นมาเต้นไก่ด้วย
คือชอบตรงนี้เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าแบบ ก็ดีครับคือปกติแบบจะดูปลาดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบแต่ก่อนไม่เคยรู้ว่าแบบตัวนี้เรียกอย่างนี้ตัวนี้เรียกอย่างนี้หลังๆก็คือแบบรู้อะไรเงี้ยก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าเจอตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเขาจะมีสอนพวก marine life เองนั้นด้วย
ใช่ เขาจะมีสอนในทุกๆทุกทริปอะไรเงี้ยครับก็ชอบตรงนี้
โอเคครับ อ่ะให้คุณพลอยบ้าง
พลอยก็เป็นครั้งแรกที่มากับมิตรแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มา freedive ด้วยนะคะก็จริงๆอ่ะทริปเนี้ยเรามาสอบแต่ก็ได้ fun dive ด้วยแล้วก็ ประทับใจตรงที่มีกิจกรรมเยอะกว่าสกูบ้าก็คือมีทั้งโยคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ตื่นก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผมไม่เห็นคุณพลอยข้างบนนะผมไม่เห็นคุณพลอยข้างบนนะ
มีเลคเชอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า มันมีอะไรให้ทำมากกว่าแค่ลงไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแล้วก็เมื่อคืนที่แล้วเมื่อคืนก่อนหน้านี้คุณพลอยก็อยู่ถึงกี่โมงครับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนอยู่ถึงตี 1ค่ะ <laughs> ตีหนึ่ง
<laughs> คือนั่ง
นั่งดูทุกคนเล่นโดเรมอน
นั่งเรียนคณิตศาสตร์ อ๋อ
<laughs> นั่งดูทุกคนเล่นค่ะ
โอเคโอเคโอเคได้ครับอ่ะฝาก คุณหมอแก๊ปนิดนึงครับ
ครับก็ขอบคุณครูของ Mid Freediving ทุกคนนะครับก็สนุกมากจริงๆแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากก็ ทุกคน ให้ความเรื่องของ security เนาะค่อนข้างสำคัญแล้วก็ค่อนข้าง safe เลยสำหรับมือใหม่อย่างผมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกดีแล้วก็มีความสุขมากครับ
มือใหม่อย่างคุณหมอเนี่ยลงไปได้กี่เมตรครับ
<laughs> ลง12 13 เมตรนี่แหละครับ
แล้วกั้นหายใจได้นานประมาณแค่ไหนครับ
ตอนฝึกกั้นหายใจอยู่สระได้2นาที40วิครับ
แล้วตอนของจริง
ของจริงในน้ำไม่พอดีไม่ได้จับเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่า
โอ้2 นาที 40 วิไม่ธรรมดา
เอาถือว่า max แล้วกันครับ2นาที40
โอเคครับ ได้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับสวัสดีครับ
ครับ